ธงชัยเรือดุลแล้วนั่นน่ะ เจอฮะมอบทางโน้นครับ อ้าว ท่านสมชายภิรมชาติท่านแพรเดชพรนะครับตกเป็นเหยื่อของกำนันอำนาจทั้งหมดเลยนะครับ โอ้น่ารักมากเลย อ๋อ ท่านสจโยธินเรืองสุขศรีวงศ์ครับเขตเลือกตั้ง มาครับมาครับ6ใช่ไหมโอ้ตกใจหมดท่านโยธินครับอยู่ที่ไหนครับ ท่านนายกบอกว่าเรียกลูกชายผมหน่อยผมไม่กล้าเรียกมันว่ะ เอานะ ฮะท่านนายกครับทำหน้าที่แทนลูกชายในฐานะพ่อผู้มีความกตัญญูต่อลูกครับ นี่ความเป็นพ่อนะฮะ ท่านทั้งคู่จะเพิ่งลงไปเราจะมอบรางวัลเลย ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านมีทีวีไว้20เครื่อง18เครื่องแรก นั่นแหละทำไมต้องมาสั่งผมเนี่ยผมเป็นพิธีกรแล้วนะ คืออย่างนี้ท่านผู้มีเกียรติครับเรามีรางวัลอยู่2ชุด ชุดแรกนี่เป็นชุดที่เราจะมีการเสี่ยงดวงก่อนว่าในแต่ละตำบลนั้นใครจะได้รางวัล18เครื่องจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นทีวีสีที่เสียบปั๊บนี่ดูได้เลย ถูกไหม นะครับแต่การเริ่มจับเนี่ยผมจะเชิญท่านสสสนองเทพอักษรณรงค์เนี่ย10ชุดครับแล้วก็ท่านโอเคครับโอเค ครับผมทราบครับทราบครับนี่ทำไมสั่งดีจัง อันดับแรกครับให้ท่านสส ลุ้นก่อนว่ารางวัลต่อไปนี้ พี่น้องที่มาร่วมงานนี้อยู่ตำบลไหน นะครับแล้วเราก็จะสลากชื่อของคนตำบลนั้นมาลุ้นครับอันดับแรกนะครับ เสี่ยงทายเหมือนกับลอตเตอรี่เลย และผู้ที่จะได้ลุ้นโชคตำบลแรกครับ คือพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันแพทย์จำนวนตำบลกาลันทาครับผม อ้าว
ท่านอาจารย์
หลังจากนั้นครับ
ใครไม่อยู่นับ1 2 3นะครับอาจารย์นะ
ครับอย่าพึ่งมาเนาะทำไมสั่งผมไม่ทูดเลย นะครับตอนนี้เราได้ชื่อตำบลแล้วเราก็จะมาเอาซองที่มีชื่อผู้ใหญ่อะไรต่างๆกาลันทาลงไปในโหลเป็นการจับฉลากที่สมบูรณ์แบบที่สุด
เดี๋ยว
แต่มีกติกาเหมือนที่ท่านประธานว่า
ต่อนี้แหละ
ถ้าสสจับแล้วผมอ่านชื่อนามสกุลแล้วนับ1 2 3ไปมาฉีกทิ้งเลย เอาแล้วครับ
ไม่ใช่ครับต้องเอาไปกลางไว้กองกลาง
อย่าพึ่งที เดี๋ยวให้เป็นพิธีกรเองเลยกำนันคนเนี้ย ขณะนี้ท่านสสกำลังมนุษย์ครับ คนไง รายชื่อ เอามาแล้วอย่างทีวีโอ้ท่านปลัดประสงค์นี่เก่งเนาะ กรุณานะครับระวังมันจะกระตกนะ คนที่ได้ทีวีเครื่องนี้จากท่านสสสนองเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลกลันทาครับโอ้ยใช่ไหมถูกไหมกลันทาใช่ไหม นำหนึ่ง ยังไม่ประกาศชื่อเลย ผู้ช่วยนิ่มหงสูงเนิน ผู้ช่วยนิ่มหนึ่ง
ยกมือนะครับเดินมาด้วยครับนับหนึ่ง
ผู้ช่วยนิ่มสอง
วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับเพราะรางวัลเราเยอะครับวิ่งครับวิ่งครับ
ทางนี้ผู้ช่วยนิ่มสาม
โอเคยกมือเห็นท่านพอครับ
ก่อนที่จะขึ้นมาบนเวทีต้องให้กำนันตำบลกลันทายืนยัน
โอเคถูกต้องครับ
ถ้าท่านกำนันตำบลกลันทายืนยันว่าเป็นผู้ช่วยนิ่ม
วิ่งนะครับวิ่งนะครับเพราะว่ารางวัลเราเยอะ
เอ้าโอ้คุยใหญ่
เยอะมากครับ 40-50 รางวัลนะ
นอกจากนี้แล้วยังมีรางวัลจากผู้หลักผู้ใหญ่อีก48รางวัล
ครับผม
เอา ท่านผู้มีเกียรติครับผู้ช่วยนิ่ม หงสูงเดินนอกจากจะได้รางวัลนี้แล้ว
มาแล้วครับ
ชื่อนี้ก็จะตกไปอยู่ที่กองกลางอีกครับ
ครับผม
ยังได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
นะฮะนี่คือกติกา
วิ่งหน่อยช่วยด้วยวิ่งหน่อย
โอ้โชคดีแต่เท่านี้เนาะ
ครับ กำนันยืนยันครับกำนันยืนยันครับใช่ไหมครับ
อ้าว ครับ และโอกาสนี้กราบเรียนท่านสสครับมอบรางวัลทีวีท่านครับหนึ่งเครื่องครับ หันหน้าถ่ายรูปน้องไปไรกันนะ วู้โซเซนาเนี่ย โซนานะโซกลันเตียเลย อ้าวเอาแบบท่านสจไม่ต้องบริการหรอก โอเคเลือกตั้งเจ้าของ โอ้เนอะ
ครับสสครับ10 รางวัลครับ10 รางวัลอะไรครับ
อ้าวต่อไปท่านสสลุ้นตำบลก่อนกลันทาหมดสิทธิ์แล้ว มนุษย์อีกครั้งหนึ่งครับ ตำบลต่อไปที่จะได้ทีวีของชมรมเป็นตำบล ถลุงเหล็กครับอ้าวกำนันถลุงเหล็กเตรียมตัวเช็คนะครับอ้าว ผมจะเอากำนัน
ไม่สสก็จับดิฮะ
ฮะ ตอนนี้ท่านกำนันจะยืนยันแล้วว่ามันจริงไหม
ครับผม ครับ
หลังจาก10เครื่องแล้วผมจะกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศบาลเมืองจับ1เครื่องท่านสจสมชาย1เครื่อง เอาก่อนนะ
แขกผู้
เมื่อสักครู่เนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกลันทา ผู้ใหญ่บ้านครับ เอาละผู้ใหญ่วิวัฒน์พวงเทพพวงเพชรครับ
ยกมือครับยกมือหนึ่ง
ผู้ใหญ่วิวัฒน์1 ผู้ใหญ่วิวัฒน์2
เชิญครับ วิ่งนะครับวิ่งนะครับ ขออนุญาตวิ่งหน่อยครับเพราะว่ารางวัลเราเยอะครับ
วิ่งไม่ได้ ท่านเป็นเกา
<laughs>
ไม่วิ่งครับท่านกำนันโอเคไหมครับโอเคครับแล้วชื่อของท่านผู้ใหญ่นิวัฒน์พวงเพชรก็จะไปอยู่ที่กองกลางอีกครับ
กองกลางครับผม
ท่านมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรางวัลจากผู้หลักผู้ใหญ่อีก
อีกครับผม
ครับผมเอาในขณะนี้ครับเอาอย่างนี้เพื่อเร็วครับท่านสสจะจับไปเรื่อยๆครับ กำนันโอ้ยใช่ดิ เอาถามก่อนถ้ากำนันนี้ได้ไหม
ได้ครับได้หมดครับมีชื่อหมดครับ
ตำบลหนองตาดครับ
เขตร้อยตำรวจตรีสมชายหมดเลย
อ้าวเนี่ยท่านนิวัฒน์พวงเพชรจากถลุงเหล็ก ท่านสสมอบไปแล้วทำไมแกโชคดีแต่ผู้ใหญ่บ้านนี่ไหม หันหน้าไปทางโน้นถ่ายรูปเรื่องยิ้มเรื่อง ได้ทีวีเหมือนเมียด่าเนาะ ท่านกำนันก็เดินผ่านเขาถ่ายรูปอยู่ ต่อไปตำบลที่สี่ที่สาม หนองตาดครับ เมื่อกี้ถลุงเหล็กกลันทา เป็นเขตสจสมชายทั้งหมดเลยเนี่ยแน่มากเลย ครับครับผม ดีแท้แกต้อง น้องตาด เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่เฉลียวเท้าสิงห์ครับ
นับหนึ่ง
ผู้ใหญ่เหลียวหนึ่งสอง
เร็วๆวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
บอกเพิ่นเป็นเบาหวาน อ้าวและชื่อท่านผู้ใหญ่เฉลียวจากหนองตาดก็จะไปรวมกองกลาง เป็นเครื่องที่3ต่อไปครับท่านโอ้ ท่านกำนัน ผู้ใหญ่หรือผู้ที่รับรางวัลที่เคารพครับเนื่องจากสสท่านทำงานหนักมากครับเราจะไม่ให้ท่านยกของหนักเราเอาเลยแต่กล่องให้ฮะ
ของจริง
เอาจับเดี๋ยวนี้แกถ่ายรูปนี่แกถ่ายรูปในปไรนั่นอุ้ยได้รางวัลจากสสโอเคท่านผู้ใหญ่เฉลียวครับแล้วไปเอาเครื่องจริงต่อไปตำบลที่4ครับ4